ในโลกแห่งการศึกษา เป้าหมายไม่ใช่แค่การเรียนรู้แต่คือการสร้างความสุข
สุดท้ายเป้าหมายของการศึกษาใครๆก็ว่าคือคุณภาพของนักเรียน
และความเท่าเทียมสำหรับทุกคน ในขณะที่การศึกษาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิต
คนดีคนเก่งคนใฝ่เรียนอยู่ในสังคมที่พันเปลี่ยน
นโยบาย เรียนดี
อย่างมีสุขทุกคน
มีความสุขของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
บทบาทคุณครูนั้นสำคัญทำหน้าที่ของตนนั้น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงในวงการศึกษาไทย
อย่างมุ่งมั่นภาคเพียร หน้างานของครูนั้นก็คือห้องเรียนสอนให้เด็กได้อ่านเขียนปลูกฝังคุณงามความด
หนึ่งโครงการสำคัญที่ประสบผลสำเร็จ และเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมในรอบ 1 ปี คือ โครงการ
ี
1 อำเภอ
คุณภา
1 โรงเรียนคุณภาพ
พการศึกษาจุดเริ่มต้นเกิดมาจากคุณภาพของห้องเรียนมีบรรยากาศมีกิจกรรมการเรียนซื้ออุปกรณ์พับเปลี่ยนคุณครูมุ่งมั่นตั้งใจ
ในเขตตรวจราชการที่ 11 ครอบคลุม 3 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม และจังหวัดมุกดาหาร โครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ
ผู้นำคือผู้อำนวยการสนับสนุนหน้างานคุณครูทุกท่านให้เต็มเปี่ยมประสานเครือข่ายสร้างแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนเสริมกิจกรรมให้ยอดเยี่ยม้
มีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ 74 โรงเรียน ซึ่งโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการนี้ได้ส่งเสริมการเรียนวิชาการ ด วยการเรียนรู้ที่หลากหลาย
เป็นโรงเรียนคุณภาพ
ตามแนวคิด Active Learning และการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทั้งด้านวิชาการและทักษะชีวิต เพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกที่เปลี่ยนแปลง ผลลัพธ์ที่ได้จากโครงการนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา
คุณภาพการศึกษาจุดเริ่มต้นเกิดมาจากคุณภาพของห้องเรียนมีบรรยากาศมีกิจกรรมการเรียนซื้ออุปกรณ์พับเปลี่ยนคุณครูมุ่งมั่นตั้งใจ
ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความสุขในการทำงาน นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์
ผู้นำคือผู้อำนวยการสนับสนุนหน้างานคุณครูทุกท่านให้เต็มเปี
ส่งผลให้พวกเขามีความสุขในการเรียนรู้ และเติบโตไปเป็นบุคคล่ที่มีคุณภาพ
ยมประสานเครือข่ายสร้างแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนเสริมกิจกรรมให้ยอดเยี่ยม
และสนับสนุนกันผ่านเครือข่ายการศึกษา ที่สร้างความร่วมมือทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ
เป็นโรงเรียนคุณ
จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนในโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงผลสำเร็จ ผ่านการได้รับรางวัลในหลายด้าน ทั้งด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา และทักษะอาชีพ การพัฒนาที่มีคุณภาพ และการยอมรับในระดับประเทศ ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามุ่งหวังสำหรับเด็กและเยาวชนทุกคน
สุดท้ายเป้าหมายของการศึกษาใครๆก็ว่าคือคุณภาพของนักเรียน
และในทุกโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการนี้ นับเป็นจุดเริ่มต้น
คนดีคนเก่งคนใฝ่เรียนอยู่ในสังคมที่พันเปลี่ยน
ของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในวงการศึกษาไทย หรืออาจกล่าวสรุปย่อๆได้ว่า
อย่างมีสุขทุกคน
1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ
บทบาทคุณครูนั้นสำคัญทำหน้าที่ของตนนั้น
สร้างโอกาส และความสุข ในการเรียนรู้ที่ยั่งยืน
อย่างมุ่งมั่นภาคเพียรหน้างานของครูนั้นก็คือห้องเรียนสอนให้เด็กได้อ่านเขียนปลูกฝังคุณงามความดี